คนครับ วันนี้ครับ ผมไปเดินเที่ยวงานเกษตรครับ และทีนี้นะครับ ผมมีอะไรจะบอก <coughs> คือผมอะไปเดินเที่ยวงานเกษตรใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีงบสองร้อยจัดตู้ไม้น้ำครับ ผมก็เลยจัดตู้ไม้น้ำเล็กๆซะเลยครับ นี่ครับ ผมก็ซื้อไม้น้ำมาสองต้น ซื้อตู้ปลามาหนึ่งต้นครับ แล้วไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีปลาด้วยนะครับ นี่ครับว่ายอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับลอยอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง แล้วเราก็ปลาปักเป้าที่เราเลี้ยงวันนั้น เอามาเลี้ยงไว้ในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ทุกคนก็จะสงสัยว่ามันอยู่ไหนนะครับ อันที่จริงมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันอยู่ทางนี้ครับ ผมซื้อมาเพิ่มด้วยครับหนึ่งตัวเพราะว่าวันนั้นผมถ่ายกันไปสองตัวนะครับ ผมก็ไปซื้อมานี่ครับ ได้ตู้ประมาณนี้ครับ นี่ ตู้ไม่ใหญ่มากหรอกครับ โอเคครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาอัปเดตกันนะครับ บ๊ายบาย